ครชอบกินแหนมหมูหรือส้มหมูบ้างคะกดแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะคะ
เตรียม
วันนี้ก็จะมาแจกสูตรทำแหนมหมูค่ะ แหนมหมูสูตรนี้จะใช้เป็นหมูล้วนเลยค่ะ ใช้หมูสับ
ค่ะ
4 กิโล กระเทียม 300 กรัม ข้าวเหนียวข้าวสวยอย่างละ 100 กรัมค่ะ ข้าวเหนียวก่อนจะมาใส่เราไปนำไปล้างน้ำให้เมือกมันออกก่อนนะคะ
ค่ะ
ปรุงรสด้วยเกลือ 50 กรัม แล้วก็ผงนัวค่ะ ผงนัวนี่คือใส่ตามชอบได้เลยนะคะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันภาษาพื้นบ้านก็จะเรียกว่าการคั้นส้มหมูค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลานวดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ นวดจนเนื้อหมูมันเข้าที่หรือว่าจนมันเด้งเลยค่ะนั้นก็มาปั้นเป็นก้อน
ค่ะ ค่ะ
ขนาดก็คือเอาพอดีนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่ก็ปั้นใหญ่ ถ้าอยากได้เล็กก็ปั้นเล็กค่ะ หลังจากที่เราปั้นเป็นก้อนอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาห่อแหนมกันค่ะ เอาแหนมหมูที่เราปั้นนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไป1ก้อน แล้วก็พริกขี้หนูสัก2เม็ด วิธีการห่อนะคะ ทุกคนก็ดูตามคลิปได้เลยค่ะ หรือว่าใครถนัดห่อแบบไหนก็สามารถห่อได้เลยนะคะ พับหัวพับหางใบตองให้เรียบร้อย แล้วก็เอาหนังยางนะคะ มัดให้เรียบร้อยค่ะห่อเล็กๆอย่างนี้ก็กำลังน่ากินพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
เอาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องสัก3วันนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเปรี้ยวพอดีเลยค่ะ จะทานสดหรือว่าทานแบบสุกก็ได้หมดเลยค่ะใครที่ชอบทานแหนมหมูส้มหมูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองเอาสูตรของคุณยายไปทำทานดูนะคะ